สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเดินสลับกับจ็อกกิ้งให้ได้ 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย
การออกกำลังกายวิ่งกลางแจ้ง เริ่ม go go ไปค่ะ เดินก่อนนะคะ
ใช้อะไรน่าหยิกกระซิกกระซิก
หันมาดิ
น่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซอ
สลับจ็อก30วิไป
ว่าไงคะ ร้อนไหม ร้อนไหม แมวด้วย
ไปคุณกุ้ง
Someone told me long ago. Now the green before the dark, I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, no the rain, the sunny day.
โอ้ยแมวที่นี่พูดเก่งเนาะเมียวเมียว แมวพูดเก่งอุ้ยมีปลอกคอด้วยแมวใครคะ สวยจัง เมียวเมียว แมวใครอะ อ่า รักน่ารักจัง 5 นาทีนะคะ เริ่มจ็อกแล้วนะคะ สลับเดินนะคะไปแล้วค่ะ
And action ขอเพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night ฉันจะทำให้เธอพอใจ โอ้โห
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ 35 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินสลับวิ่งเพื่อน็อกรอบอีกค่ะ เอาออกไปดีกว่า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็วิ่งได้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ เอ๊ะอยู่ไหนวะค่ะ วันนี้เรา วิ่งกันไป 3 กิโล 14 เมตร แล้วก็ 49 นาที จ้า
ไปวิ่งต่อ
<laughs>
บาบิมบามบาบิมบิมบามบาบิมบามบาบิมบามบาบิมใช่เลย